สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะพบกับรายการพลังสตรีปี 2 ทางช่อง NBT กับดิฉันรวิชาทางสมุทรเช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมพูดถึงสัตว์ที่มีมากที่สุดในโลกนะคะ ต้องบอกเลยว่าคือแมลงนั่นเองค่ะแหมแต่ละคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะคะ เวลาเห็นแมลง แต่ใครจะรู้ล่ะคะว่าแมลงเนี่ยมีคุณค่าทางอาหารมากเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญคนที่วิจัยในเมืองไทย นั่งอยู่กับเราตรงนี้ และคุณผู้ชมจะทึ่งค่ะ เพราะว่านักวิจัยท่านนั้นเป็นผู้หญิง น้อยๆ อายุเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้นนะคะ นั่งอยู่กับเราแล้วค่ะ น้องแพทภริมายนตรารักษ์ค่ะ สวัสดีค่ะน้องแพ
ใช่ค่ะ
ท โอ้โห นี่ยังอยู่ในเครื่องแบบนักเรียนของโรงเรียนนานาชาติฮาโร่
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียนที่นี่ตั้งแต่อนุบาล
ใช่ค่ะ ตั้งแต่อนุบาล 1 <chuckles>
จนตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้อยู่ม.5 ค่ะ
เทียบเป็นม.5
ใช่ค่ะ
โอ้โห คือไปเอาเวลาไหนมาทำการวิจัย นี่คือหนังสือที่น้องวิจัยมา ตีพิมพ์เป็นหนังสือด้วย
ค่ะ ตอนแรกจะเป็นงานวิจัยออกมาก่อนแล้วก็ค่อยตีพิมพ์เป็นหนังสือ ซึ่งหนังสือนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบย่อของงานวิจัยแพทอะค่ะ <chuckles>
นี่เขียนหมดเลยนะคะว่าหนังสือคือโครงงานวิทยาศาสตร์เชิงสำรวจแมลงกินได้ และแหล่งสารอาหารตามธรรมชาติ ไปสนใจแมลงได้ยังไงคะ
ค่ะก็จริงๆแล้วมันก็เรื่องยาวเหมือนกันนะคะเพราะว่าจริงๆมันก็เริ่มมาจากกลุ่มจิตอาสาที่แพทกับเพื่อนๆได้ตั้งขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่ามันก็มีโครงการหนึ่งซึ่งเราก็จะไปช่วยเหลือโรงเรียนที่ยากจนตามต่างจังหวัดนะคะแล้วก็หลายๆครั้งที่แพทไปเนี่ยแพทก็ได้เห็นว่าเด็กๆเขาก็ดูเหมือนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี
อ่า
แพทก็เลยได้ไปสัมภาษณ์เด็กๆแล้วก็คุณครูเด็กๆแล้วก็ปู่ย่าตายายด้วยค่ะว่าทานอะไรกันบ้างแล้วก็ เขาก็ได้บอกแพทว่าก็ทานพวกแมลงแล้วก็สัตว์ที่หาได้ตามธรรมชาติแถวๆนั้นนี่
แต่ที่สำคัญเนี่ยสิคะตอนนี้เนี่ยอายุ 17 ปีเท่านั้น
ค่ะ
หนังสือเล่มนี้ตีพิมพ์ตอนปีที่แล้ว
ค่ะตอนที่แพทอายุ16
ตอนอายุ 16 ที่งานวิจัยเพิ่งเสร็จออกมาเลย
ค่ะใช่
ทำมานานแค่ไหน
<chuckles>
วิจัยเนี่ยค่ะ
ก็จริงๆแล้วแพทเริ่มตอนที่อายุประมาณ14ปีอะค่ะแล้วก็ใช้เวลาประมาณเกือบๆ2ปีมั้งคะเพราะว่าสำหรับแมลงแล้วก็สัตว์บางชนิดมันก็ไม่ได้สามารถที่จะหาได้ทั้งปีอะค่ะมันก็เป็นฤดูกาลไปต้องให้ชาวบ้านเก็บตัวอย่างของแมลงบางชนิดน่ะค่ะแล้วก็ส่งกลับมาให้แพทแพทจะได้ส่งไปให้มหาลัยมหิดลให้เขาไปวิเคราะห์พวกคุณค่าทางโภชนาการออกมาให้แพทนะคะ
14 ปี ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะตอนที่แบบว่าเริ่มเลยตอนที่ยังไม่ได้คิดถึงงานวิจัยเลยที่เริ่มจะไปช่วยเหลือผู้คน
อ่า ตอนนั้นก็13-14อะค่ะ
13
น่าจะ
อายุประมาณ 13 14
ค่ะปี 2010เหรอคะ
2010 ทำมา2 ปีมีหนังสือ
<chuckles>
คุณผู้ชมดูสิคะเด็กอายุ
ค่ะ
14 ตอนนั้นยังทำอะไรกันอยู่ 14 ปี โอ้โห คุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วคงปลาบปลื้มใจเวลาผู้ปกครองฟังอยู่ที่บ้านเนี่ยคงอยากให้ลูกหลานเป็นอย่างนี้บ้าง ต้องถามเลยว่าแพทไปเอาความคิดนี้มาจากไหนที่แบบว่าเฮ้ยเป็นเด็กอายุเพียงแค่ 14 หนังสือก็ต้องเรียน ทำงานวิจัยด้วย ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือผู้คนด้วย หนูแบ่งเวลายังไง แล้วมีแนวคิดต้นแบบนี้มาจากไหนคะ
ก็คือแพทคิดว่ามันก็น่าจะเป็นการปลูกฝังของโรงเรียนด้วยค่ะเพราะว่าโรงเรียนก็สอนว่าถ้าเกิดเราสงสัยอะไรเนี่ยเราก็ควรที่จะเหมือนค้นหาคำตอบด้วยตัวเองก็เลยได้เริ่มทำงานวิจัยด้วยตัวเองแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ เรื่องการแบ่งเวลาเนี่ยค่ะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยเพราะว่า ตอนที่แพทไปลงพื้นที่ไปทำงานวิจัยเนี่ยค่ะก็จะไปช่วงปิดเทอมอะไรแบบเนี้ยค่ะ
คือฟังแล้วขนลุกเลย คุณผู้ชมต้องเห็นหนังสือก่อนที่จะมาเป็นเล่มนี้นะคะ เป็นหนังสือที่น้องเนี่ยรวบรวมงานวิจัยมา น้องๆ thesis เลย คือจริงๆแล้วเหมือน thesis ของเด็กที่เรียนจบปริญญาตรีหรือแม้แต่ปริญญาโทด้วยซ้ำ <laughs> ที่สำคัญเลยไม่ใช่แค่นั้นยังได้เป็นเยาวชนดีเด่นด้วย
ใช่ค่ะ
กระทรวงศึกษาธิการ มอบให้เลยปี 2556 ตำแหน่งเยาวชนดีเด่นที่นำชื่อเสียงมาสู่ประเทศชาติ
ค่ะใช่ค่ะตอนนั้นแพทก็ได้นำงานวิจัยของแพทส่งไปด้วยแล้วก็ กิจกรรมจิตอาสาของแพทอะค่ะกลุ่มที่แพททำทุกปีแพทก็จะทำเป็น annual report ซึ่งก็จะรวบรวมข้อมูลว่าเอ๊ะปีนี้ทำอะไรไปบ้าง
รายงานประจำปี annual report
ใช่ ค่ะ ค่ะแพทจะได้เหมือนจำได้ว่าแบบอ๋อปีนี้ทำกิจกรรมพวกนี้นะแล้วแพทก็ได้ส่งรายงานไปให้กระทรวงศึกษาด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วแพทก็ถึงได้รับรางวัลนี้ <chuckles> แพทไม่เคยได้คิดเลยว่ามันจะเหมือนงานวิจัยที่แพททำเนี่ยเพราะความสงสัยมันจะได้ถูกตีพิมพ์เป็นหนังสือจริงๆหรือว่าทำให้แพทได้ รางวัลเยาวชนดีเด่นคือเหมือนแพททำเพราะว่าแพทคิดว่าแพทชอบอย่างเงี้ยค่ะ
และที่สำคัญงานวิจัยของน้องก็ไปบังเอิญ เป็นช่วงเวลาที่ FAO หรือว่าองค์การอะไรนะคะ องค์การอาหารและเกษตรสหประชาชาติ
ค่ะใช่ค่ะ
เขาตีพิมพ์พอดีเลยว่าคนทั่วโลกสามารถกินแมลงได้
ค่ะก็หลังจากที่หนังสือของแพทได้ถูกตีพิมพ์ไม่นานนะคะ ก็เหมือนแพทก็ได้ข่าวว่าใช่ค่ะ FAO เขาก็ประกาศแบบนั้นแพทก็แบบโอ้โฮช็อกเลย
ช็อกเลยว่าเฮ้ย
<chuckles>
งานวิจัยที่เราทำมาก็ตรงกับ FAO พอดี
ใช่ค่ะตรงกันพอดี <chuckles>
ช็อกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เขาบอกว่ายังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องแมลง
แล้วเขาก็บอกว่า จริงๆแล้วในอนาคตอะค่ะแมลงน่าจะเป็นแหล่งอาหารที่ดี
ตอนนี้ไม่หยุด ยังอยากจะทำชิ้นต่อไปด้วย ตอนนี้จะทำเรื่องอะไรคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้แพทก็เพิ่งได้ ทำงานเรื่อง ไคตินไคโตซานนะคะจริงๆแล้วไคตินไคโตซานเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะคะเพราะว่ามันสามารถที่จะทำเป็นปุ๋ยได้หรือว่ายาที่แบบ ดูดซับไขมันได้อะไรแบบนี้ด้วย
มันยังไม่หมดตรงที่ว่า หนูสอบพาร์ทชั้น คือไม่ใช่พาร์ทชั้นอะสอบล่วงหน้ากว่าคนอื่นเขา2 ปี 6 วิชา แล้วหนูมองอนาคตตัวเองไว้ยังไงบ้าง
<chuckles> ก็จริงๆแล้วแพทคิดว่าจบจากโรงเรียนนี้ค่ะก็อยากจะไปต่อที่เมืองนอกนะคะคิดว่าแพทก็อยากจะเป็นนักวิจัยนะคะหรือนักวิทยาศาสตร์นะคะ
นักวิจัย
<chuckles>
นักวิทยาศาสตร์ยังคงคอนเซปต์
ค่ะ ใช่ค่ะ
รักอาชีพนี้จริงๆ
จริงๆแล้วแพทคิดว่าประเทศเราเนี่ยก็ขาดแคลนพวกนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยที่จะสามารถมาทำงานวิจัยพวกนี้ได้
ค่ะ
แพทก็เลยอยากจะเป็นเหมือนนักวิจัยแล้วก็กลับมาโปรโมทให้คนยิ่งเป็นเหมือนว่าทำอาชีพนี้มากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราทำงานวิจัยแล้วเนี่ยมันก็สามารถ ทำประโยชน์ต่อประเทศชาติเราได้เลย จริงๆแล้วเนี่ยแพทอยากจะให้งานของแพทได้เป็นเหมือนแรงบันดาลใจค่ะให้เด็กเหมือนแพทเนี่ยได้รู้จักทำงานวิจัยของตัวเองการที่เราเป็นคนที่เรียนเก่งอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอเพราะว่าเราก็ ควรที่จะเอานำความรู้ที่ได้จากในห้องเรียนนะคะมาปฏิบัติในชีวิตจริงได้เหมือนแพทก็นำความรู้จากในห้องเรียนมาทำงานวิจัยอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็แพทคิดว่าถ้าเกิดแพททำได้เนี่ยตอนนั้นแพทอยู่ตอนนั้นแพทอายุ14นะคะถ้าเกิดแพททำได้ตอนอายุแค่นั้นแพทคิดว่าทุกคนก็น่าจะทำได้กันหมดใช่
ทำได้ ไม่มีอุปสรรคสำหรับชีวิตคน
<chuckles>
อยู่ที่ความคิดว่าเราคิดจะทำหรือเปล่าถูกต้องไหม
ใช่ค่ะถ้าเกิดเราเชื่อว่าเราทำได้เราก็ทำได้แน่นอน
อยากฝากไปถึงเพื่อนๆยังไงเพราะว่าจริงๆแพทเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าโอ้เป็นเด็กต้องแบบเนิร์ดแน่ตั้งใจเรียนแน่แต่จริงๆรักกิจกรรมเล่นกีฬาด้วย
ตอนเด็กๆเลยนะคะแพทเป็นคนที่เรียนเก่งเก่งอย่างเดียวเลยแล้วก็แพทไม่ทำกิจกรรมจิตอาสาไม่ทำอะไรเลยจนกระทั่งแพทขึ้น year 8นะคะ
เยีย8
ค่ะแล้วก็มีคุณครูท่านหนึ่งของแพทก็บอกว่า แบบการที่อยู่เป็นคนที่เรียนเก่งอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอนะคือว่าอยู่ก็ต้องเก่งรอบด้านแล้วก็รู้จักเหมือนมองรอบตัวเองแล้วก็ช่วยเหลือผู้ที่ด้อยโอกาสมากกว่าเราค่ะค่ะมันก็เคยเป็นจุดเริ่มต้นให้แพทได้แบบทำกิจกรรมจิตอาสา
อยากจะฝากไปถึงคุณผู้ชมทางบ้านรวมถึงโดยเฉพาะเยาวชนอย่างเรา นะ <laughs> เรื่องของอนาคตในการวางแผนแบ่งเวลาโดยเฉพาะอย่างตัวอย่างของน้องแพทนี่แบ่งเวลาดีมากจะสามารถทำทุกอย่างได้
ค่ะ
ฝากไปถึงเพื่อนๆหน่อยว่าเอ้ยสามารถเป็นอย่างแพทได้เนี่ยทำยังไง
ก็จริงๆแล้วการแบ่งเวลาก็เป็นอะไรที่สำคัญมากนะคะแล้วก็ น่าจะในแต่ละวันเนี่ยเราก็ดูว่ามันมีอะไรที่สำคัญมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เราก็เริ่มทำอะไรที่มันสำคัญมากที่สุดก่อน
เป็นคนไม่ซีเรียสไม่ได้จริงจังแต่ว่า ให้ความสำคัญกับทุก step ของชีวิตเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ว่าจะเป็นวัยเรียนหรือว่าวัยทำงานนะคะฟังน้องแพทแบบนี้แล้วสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตได้ทั้งหมดเลยค่ะวันนี้ขอบคุณน้องแพทด้วยนะคะเพราะว่าเรารู้ว่าน้องแพทใช้เวลาคุ้มค่ามากรวมถึง ขอบคุณสำหรับหนังสือทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษด้วยแมลงกินได้ที่
ค่ะไม่เป็นไรเลยค่ะยินดีค่ะ
เซ็นลายเซ็นให้ด้วยนะคะขอบคุณด้วยค่ะแพทค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รวมถึงขอบคุณโรงเรียนนานาชาติแฮโร่ด้วยที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำในวันนี้นะคะคุณผู้ชมยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะช่วงหน้าต้องติดตามพลังสตรีต่อนะคะเพราะว่ามีเรื่องราวดีๆของหญิงสาวหลายๆคนที่บอกว่า สาวๆทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่เขารวมตัวกันในหมู่บ้านนะคะ ทำผ้ามัดหมี่ แบบที่เรียกได้ว่าเส้นด้ายเนี่ยนะคะย้อมเป็นหลายสีแล้วก็ลายสวยมากเดี๋ยวต้องกลับมาดูให้ได้ค่ะ
ช่วง Lady No สัปดาห์นี้นะคะ มาติดตามเรื่องของคุณแม่คนหนึ่งที่รัฐโอไฮโอ สหรัฐอเมริกาค่ะ ที่คลอดลูกแฝดออกมาอย่างน่ามหัศจรรย์ โดยเว็บไซต์ ABC News ได้รายงานว่า เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2557 นางซาร่าดิสเทิลเวสเทิร์นได้ให้กำเนิดลูกสาวฝาแฝดชื่อเจนน่าและจิลเลียน โดยระหว่างที่ทารกน้อยทั้งคู่ถูกนำออกมาจากครรภ์มารดานั้น ลูกแฝดคนหนึ่งก็ไปคว้ามือลูกแฝดอีกคนหนึ่งนะคะ โดยเกี่ยวมือกันไว้แน่นเลยทีเดียวค่ะ เป็นภาพสายสัมพันธ์ฝาแฝดที่มหัศจรรย์และน่าประทับใจเลยทีเดียวค่ะ นางซาร่ากล่าวนะคะว่าคิดไม่ถึงมาก่อนว่าลูกสาวทั้งคู่จะคลอดแล้ว จะจับมือกันออกมาแบบนี้ และไม่ใช่แค่เธอเท่านั้นนะคะ ที่รู้สึกปลื้มปิติ แต่มีแพทย์และพยาบาลในห้องนะคะ ก็ยิ้มกับภาพที่เห็นนี้เช่นเดียวกันทารกน้อยทั้งคู่นะคะ ยังต้องอยู่ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดจากแพทย์ เพราะแม้จะคลอดออกมาอย่างสมบูรณ์แข็งแรง และมีน้ำหนักปกติดีแล้วนะคะ แต่ทั้งคู่มีปัญหาเรื่องการหายใจเล็กน้อยค่ะและทารกแฝดเพศหญิงคู่นี้เป็นภาพประทับใจที่สุดเท่าที่เคยเกิดขึ้นค่ะ รู้หรือไม่คะว่าลูกบ๊วยช่วยเพิ่มพลังให้กับร่างกายนะคะ โดยเมื่อเราต้องใช้พลังงานในการทำงาน จนรู้สึกว่าร่างกายเกิดอาการอ่อนเพลีย เหนื่อยล้าจากการทำงาน หรือจะเป็นด้วยสาเหตุใดก็ตามนั้น อาการต่างๆ เหล่านี้เกิดขึ้นได้ เพราะในร่างกายของเรานั้นมีกรดในเลือดสูง ร่างกายไม่สามารถปรับสมดุลความเป็นด่างได้ทัน จึงทำให้เกิดอาการดังกล่าวขึ้นมานะคะ แต่เมื่อเราลองรับประทานบ๊วยขณะที่เราอ่อนเพลีย ก็จะสามารถช่วยให้ร่างกายรู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมาได้เลยทีเดียวค่ะ
โอ้ยคุณผู้ชมค่ะเห็นไหมคะว่าริชาทำอะไรอยู่ นี่ตอนนี้อยู่ที่ตำบลโคกเจริญอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีนะคะ ที่เห็นอยู่นี้เนี่ยเขาเรียกว่าการกรอด้ายหรือว่ากรอหมี่หรือว่าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะเนี่ยไม่ใช่ด้ายธรรมดาค่ะ คือเห็นไหมคะว่ามีสีสันหลากหลายมากมาย เพราะว่าเขาผ่านการมัดย้อมนั่นเอง โอ้โห ปกติแล้วเนี่ยนะคะ ไปที่ไหนก็เคยเห็นแต่ด้ายสีปกติใช่ไหมคะ นี่สีสันสดใสแปลกตามากๆ ที่สำคัญนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ผู้หญิงเขารวมตัวกันจ้าทำกันมาเนี่ยมีแต่สาวๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชมเห็นไหมคะเขารวมตัวกันเนี่ยคะไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าได้คัดเลือกเป็นตำบลต้นแบบด้วย เพราะฉะนั้นต้องมาคุยได้แล้ว สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ คราวนี้อยากจะรู้แล้วค่ะว่าทำกันยังไงถึงได้ตังค์เยอะขนาดนี้ได้ไปตำบลต้นแบบเนี่ยต้องมาถามคนนี้เลยนี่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 นั่งอยู่ข้างหลังนะคะ ชื่อของเธอเนี่ยไม่ธรรมดา เธอชื่อพี่ล่ำนารีเป็นผู้หญิงที่แข็งแรงทางด้านการทอผ้ามากสวัสดีค่ะ นี่จะบอกเลยนะคะว่านี่เขาเรียกกี่กระตุกใช่ไหมคะ แล้วกี่กระตุกอะคะ
ค่ะ กี่กระตุกเนี่ย
ไม่ใช่หมายถึงว่ากระตุกกี่ที
กระตุกกระตุกจนหมดนั่นแหละจนกว่าเราจะพอม้วนเข้า
<laughs> โอเค นี่คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะคือทอผ้า
ค่ะ
คือกี่กระตุกเนี่ยไว้ใช้ทำเป็นผืน แต่เริ่มต้นเลยเนี่ยนะคะ
จ้า
ผ้ามัดหมี่เนี่ย ต้องทำได้ก่อน
จ้ะ
ใช่ไหมคะที่หนูนั่งม้วนๆนั่นคือกรอได้แต่นั่นก็ยังไม่ใช่
ค่ะค่ะ นั่นคือพอ
ขั้นตอนแรกนะใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
ขั้นตอนแรกจริงๆคือตรงจุดไหนคะ
นั่นนะคะจุดนู้นค่ะ
ทางนู้นเลยนะเขาเรียกว่าทำอะไร
ฝั่งนู้นคือเราซื้ออันนั้นคือปั่นหัวหมี่
ปั่ นหัวหมี่
ค่ะ คือชาวบ้านเขาเรียกค้นหัวหมี่
ค่ะแล้วทำไมเราต้องทำเป็นหัวหมี่ด้วยอะคะ
ถ้าไม่ทำอย่างนี้เราก็มามัดหมี่ไม่ได้ไงจะมัดลายขึ้นลายอะไรก็ไม่ได้
อ๋อ สำคัญอยู่ที่การขึ้นลายเลยใช่ไหมคะไม่งั้นจะไม่สวยงาม
ค่ะ จ้ะ
แล้วลายนี่คือต้องทำยังไงอะคะ
ลายเราก็พอ
ทำยังไงให้เป็นลาย
เราก็ต้องมัดสิคะ
ใช้อะไรมัด
ขึ้นลายดอกเอาฟอเชือกฟาง
เชือกฟางมัด แล้วลายเนี่ยคะมีกี่ลาย
โหเรื่องลายเยอะ ค่ะหนึ่งลายไทยสองลายดอกพิกุลสามลายขอพระเทพสี่ลายขนมปัง
นี่ลายขนมปัง
ตรงนี้นี่ขนมปังค่ะ
ทำไมถึงเรียกว่าขนมปังคะ
ขนมปังอันนี้คิดออกมาแบบว่าเรากลุ่มแม่บ้านที่ทอมัดหมี่ด้วยกัน
กำลังหิวแน่เลยตอนคิดใช่ไหม <laughs> แล้วไงคะ
ค่ะค่ะใช่ใช่ กลุ่มเยอะๆพอดีก็ซื้อขนมปังมาช่วยให้กับแม่บ้านอ่ะแจกกันกินขนมปังค่ะเอาเลยเอ้าขนมปังทำเป็นลายหมี่ได้ไหมเขาว่ากัน
มาทานกัน อ๋อ
ได้เราลองทำสิมาลองทำมันก็ออกมาอย่างนี้ทีนี้ตรงกลางมันเนี่ยแล้วแต่เราจะใช้วิธีเอาอะไรมายัดใส่ก็ได้เอาลายอย่างนี้ก็ได้หรือเอาอย่างอื่นก็ลายไทยดอกเล็กๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ผ้ามัดหมี่ลายสวยสีสันแสบตาเจิดจรัสเนี่ยแต่ละลายคุณผู้ชมค่ะคุณพี่ร่ำแล้วก็เพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มเนี่ยเขาช่วยกันคิดลายกันขึ้นมาเองทั้งนั้นเลยนะคะจับสีนู้นใส่สีนี้แหมผสมกับภูมิปัญญาจินตนาการแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ของกลุ่มแม่บ้านแถมตั้งชื่อลายก็เก๋ไม่เหมือนใครจริงๆเลยค่ะเป็นเอกลักษณ์แล้วก็จำง่ายเหลือเกินอย่างชื่อลายผักแว่นลายแมงมุมลายหมามุ้ยหรือว่าหมีสไลด์แหมชื่อลายเนี่ยริชาชอบจริงๆเลยค่ะ และแทน อีกลายหนึ่งที่ขายดีที่สุดเลยคุณลูกค้าก็ชอบที่สุดนะคือลายหลุยนั่นเองค่ะซึ่งลายหลุยเนี่ยนะคะได้มีการจดลิขสิทธิ์ด้วยนะคะแหมห้ามใครลอกเลียนแบบเชียวนะเอ้ย ผ่านเรื่องลายผ้ากันไปแล้วทีนี้มาลงลึกกันถึงสเต็ปการทอผ้ากันบ้างค่ะเอาเริ่มขั้นตอนแรกเนี่ยนะคะอย่างที่เห็นอยู่นี่เลยนำด้ายมาหมุนติ้วติ้วอย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าการค้นค่ะเราก็ค้นค้นค้นกันไปจนมาถึงนี่ค่ะขั้นตอนการทำมัดอย่างที่เห็นอยู่นี่เลยพอมัดเสร็จปุ๊บจับขึ้นลายต่อเลยทันทีค่ะจากนั้นก็นำไปย้อมสีโดยการนำสีเหลืองมาย้อมปูไว้ก่อนและหากว่าอยากได้สีอื่นเพิ่มเติมเนี่ยนะคะก็สามารถทำได้ด้วยการใช้วิธีมัดเหมือนกันนี่แหละค่ะอย่างลายหลุยที่ริชาบอกไปก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมใช้วิธีการย้อมสีถึง6ครั้งแน่โอ้โหต้องเป็นงานที่ละเอียดสุดๆเลยล่ะค่ะ
ที่บอกว่าได้ตำบลต้นแบบก็คือแบบว่า เราทำได้ออกมาสวยงามด้วย
สวยงามลายอ่อนช้อยคือทางออเดอร์เขายังชมว่า ที่อื่นไม่เหมือนที่โคกเจริญทำ
เขาว่ายังไงบ้างที่บอกว่าไม่เหมือน
เขาบอกว่าของโคกเจริญมันจะมีลายอ่อนช้อย
ลายอ่อนช้อย
ของคนอื่นมันเป็นแข็งกระด้าง
เขาชอบลายไหนสุดคะที่บอกว่าลายหลุยนี่ป่ะชอบหมด
ชอบหมด ค่ะขอให้ทอออกมาขายดีทุกอัน
ขายดีทุกอัน ขายดีทุกลาย
จ้ะ
แต่ที่บอกว่าลายหลุยเนี่ยขายดีสุดเนี่ยเดือนเดือนหนึ่งขายได้กี่ผืนคะ
เดือนหนึ่งลายหลุยนะคะเดือนหนึ่งนี่เราทอ มัดนี่ก็ยังหลายวัน6 วันถึงจะเสร็จ
6 วัน
ค่ะมาทออีกประมาณ2 วันเสร็จนะคะ
มัด6วัน
จ้ะ
ทอ2วันป้าล่ำคนทอคนเดียวเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่กลุ่มแม่บ้านเขาทอ
ไม่ได้มีกี่ตัวเดียวใช่ไหม
ค่ะมันจะมีทุกหลังคาเนี่ยอยู่
ทุกหลังคาเรือน
ทุกหลังคาเรือนเลย
นี่รวมตัวกันสาวสาวสาวเลยทำกัน
สาวสาวจนแก่ <laughs> ตั้งแต่
<laughs> ยังไม่แก่
<laughs> ค่ะ
ถึงขั้นตอนขึ้นลายที่สาวๆทั้งหลายคนเนี่ยทำหลายลายมากเลยจากนั้นเนี่ยเอาไปย้อมใช่ไหมคะแล้วได้เนี่ยหนูเห็นว่ามีหลายเส้นในหนึ่งมัดเนาะ
ค่ะ
เราย้อมหนึ่งครั้งนี่ได้กี่สีคะ
ย้อมหนึ่งครั้งได้สีหนึ่งถ้า3 ครั้งได้5 สี
อ๋อโอ้โห
ค่ะค่ะ
หนูฟังแล้วเดี๋ยวต้องดูคือย้อมหนึ่งครั้งได้สีหนึ่งย้อม 3ครั้งได้5สี
ค่ะ 5 สีค่ะ
แล้วอย่างลายหลุยเนี่ยใช้กี่สีคะ
6 สีค่ะ
6สีถึงต้องย้อม6ครั้ง
จ้ะ คือเขาจะมัดทีละสีไว้เลย
โอ้โห
ค่ะ
ไม่ใช่งานง่ายๆมันเป็นงานละเอียด
ย้อม6 ครั้ง งานละเอียดค่ะ
ถ้าตัดได้สักเสื้อกับกระโปรงทั้งตัวเนี่ยต้องใช้กี่เมตร
ถ้า หุ่นอย่างนี้3 เมตรครึ่ง
หุ่น 3 เมตรครึ่งเดือนหนึ่งสั่งกันเป็น30
ค่ะ
เมตร
ค่ะ
แสดงว่าเขาเอาไปตัดกันประมาณสัก3ชุดได้เอ้ย10ชุดได้
จ้ะ 10 ชุด
10ชุดนะคะคุณผู้ชมต่อเดือน
ค่ะ
มากันแบบไม่ขาดสายเลย
มาไม่ขาดสาย
นี่คือเฉพาะ กลุ่มนี้กลุ่มเดียวใช่ไหมคะที่รวมตัวกัน
ค่ะ ค่ะ
นี่เฉพาะแค่ลายหลุยนะคะ
ค่ะ
มีเมื่อกี้สาธยายมาเกิน10ลายแล้วเนี่ยที่หนูฟังอยู่ใช่ไหมคะ
เมื่อย้อมเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็นำมาแกะค่ะ ขั้นตอนแกะเนี่ยไม่ต้องรอให้ผ้าแห้งก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าพอแกะเสร็จปุ๊บก็ต้องรอให้ผ้าแห้งอยู่ดีละค่ะ แล้วค่อยนำมากรอ กรอเสร็จแล้วก็จับมาขึ้นกระสวยแล้วส่งขึ้นอวกาศไปเลยค่ะคุณผู้ชมโอ้ยไม่ใช่กระสวยอวกาศสักหน่อย เอาเป็นว่าเข้ากระสวยทอผ้าเสร็จแล้วเนี่ยก็เอามากระตุกที่เครื่องทอค่ะ ตุกตุกกี่กระตุกเนี่ยไม่ทราบได้นะคะ เพราะว่าหลายกระตุกมากๆเลยค่ะ และส่วนที่ริชากำลังนั่งทำอยู่กับคุณพี่รำเนี่ยนะคะ ก็คือลายขนมปังค่ะ <laughs> ฟังแล้วหิวเนาะแม่บอกแล้วว่าลายผ้ามัดหมี่ของกลุ่มแม่บ้านเนี่ยเขาไม่ธรรมดาจริงๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อย่างป้าล่ำคนเดียวคนเดียวเนี่ย เดือนหนึ่งทอได้กี่ผืน หรือว่ากี่เมตร
เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งเมื่อก่อนทอได้นะคะช่วงนี้เราอายุเยอะแล้วเนาะ
จ้ะ ถึงแม้ว่าจะอายุเยอะแล้วแต่ก็ดูแข็งแรงนะคะ
<laughs> ค่ะอายุเยอะแล้วเราก็ทอได้สักประมาณ3-4ชุด
หลายสิบเมตรนะ
ค่ะ ก็ประมาณ14 เมตร
14 เมตรต่อเดือน
ย่อมย่อมย่อมนะคะเนี่ย
นั่งทำอย่างนี้
ค่ะนั่งทำ
ทำแบบชิลๆหรือทำแบบเอาเป็นเอาตายคะ
ไม่ได้เราก็ต้องออกไปทำงานอย่างอื่นด้วยอย่างอันนี้มันเป็นงาน
อ๋อ นี่งานเสริมเหรอเนี่ย
มัน งานเสริมนะคะเนี่ย
นี่งานเสริม
ใช่
งานเสริมนี่ทั้งกลุ่มนี่ได้กัน 400,000 บาทต่อเดือน
ค่ะ
กลุ่มหนึ่งมีกี่คนนะคะ
กลุ่มนี้คือที่ทำจริงๆแล้วประมาณ38คน
38 คน
ค่ะ
ก็หารกันไป
หารกันคืออย่างนี้นะคะใครทำมากได้มาก แล้วเอามาขายที่กลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มก็คือ การตลาดก็มีก็คือรองศศิเนี่ยก็เป็นการตลาดให้
แต่ยังไงก็ไม่รู้ละค่ะแต่กลุ่มเนี้ยเขาได้ที่เคยได้มากสุดเนี่ย 400,000 บาทต่อเดือน
ได้ค่ะได้
โอ้โหทำกันยังไงหนูขอมาเป็นลูกมือได้ไหมแต่ก่อนจะเป็นลูกมือ
<laughs> ได้ค่ะโอ้ รูปร่างเล็กๆอย่างนี้มาไม่ไหวหรอก
คือก่อนจะเป็นลูกมือยังไม่รู้กับเขาเลยว่าลายเนี่ยมัดยังไงทำยังไงนะคะ ทั้งหมดแล้วเนี่ย ต้นทุนกับกำไรมันคุ้มกันไหม
คุ้มค่ะ
คุ้มมาก
จ้ะคุ้มมาก
ถ้าเฉพาะเฉลี่ยเมื่อกี้หนูฟังแล้วรายได้ 400,000 บาทต่อเดือนเนี่ยมันเป็นทั้งกลุ่ม เอาของป้าล่ำคนเดียวได้รายได้เท่าไหร่ต่อเดือน
<laughs> ของปลาล่ำคนเดียวเหรอ
ใช่ใช่ดูตัวอย่าง
เดือนหนึ่งประมาณ8,000 บาทได้
เดือนหนึ่ง 8,000 บาท
จ้ะ
นี่คืออาชีพเสริมอาชีพหลักทำอะไรคะ
อาชีพหลักก็คือทำไร่ทำนา
ทำไร่ทำนา
จ้ะ
ทำไร่ทำนาอันไหน รายได้ดีกว่ากันระหว่างอาชีพหลักกับอาชีพเสริมของเรา
เท่ากัน
เท่ากัน อาชีพหลักกับอาชีพเสริมได้ตังค์เท่ากัน
<laughs> เท่ากันค่ะ
โอ้โหแล้วอันไหนใช้เวลาของเรามากไปกว่ากันระหว่างทำไร่ทำนากับมัด
อันนี้มากกว่า
อันนี้ใช้เวลามากกว่าและไหนเพลินกว่า
จ้ะ ก็เพลินทุกอย่างอะค่ะ
แสดงว่าเขาเป็นคนรักในอาชีพนะคะคุณผู้ชมเนาะใช่ไหม
เพราะว่าเราไม่มีความรู้เนาะก็แค่จบป.4 เนาะ เราก็ทำไปอย่างนี้มีอาชีพหลักมีอาชีพเสริม
โอ้โห
ค่ะ
ถ่อมตัว หนูก็ไม่มีความรู้นะ
อ๋อ
เพราะหนูทอผ้าไม่เป็นนี่เขาเรียกว่าเป็นความรู้เฉพาะด้านเนี่ยมีความรู้ด้านการทำผ้ามัดหมี่ได้สวยงามถึงขั้นคัดเลือกเป็นระดับตำบลต้นแบบ
ความรู้
ปรบมือให้ทางกลุ่มค่ะ สุดยอดจริงๆนะคะเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะอาจจะอยากทอผ้ากันขึ้นมาแล้วเชียวใช่ไหมล่ะเอาเป็นว่า แนะนำนะคะนี่มัดหมี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวทำหมี่กินอยู่บ้านก่อนนะคะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้กับป้าล่ำแล้วก็กลุ่มนี้ได้นะคะเผื่อว่าวันหนึ่งจะได้มีรายได้ 400,000 บาทต่อกลุ่มบ้างนะคะ
การภาคภูมิใจนะคะก็คือในด้านที่เราทำด้วยมือได้
อืมอืม
แล้วก็จัดการกลุ่มได้
อืม
นะคะกลุ่มก็สามัคคีกัน
ค่ะ
แล้วมีออมเงินออมทรัพย์ด้วยทุกเดือน
มีเงินออมทรัพย์ด้วย
ค่ะ
ยังไงคะได้เดือนหนึ่ง
ก็เดือนหนึ่ง20 บาทเอง
น่ารักจังเลย20
ค่ะ
บาท
ทุกสมาชิกเขาจะมาฝากทุกเดือน
ทุกเดือนเดือนละ 20 บาท
จ้ะ เดือนละ20 บาท
แต่ตอนนี้ฝากได้นานยังคะ
ก็นานเหมือนกันสมาชิกก็38 คนก็อยู่ประมาณตอนนี้อยู่ในธนาคารอยู่ประมาณ300,000
เดือนละ20 บาทต่อคนตอนนี้มี
จ้า
300,000
จ้ามี300,000 บาท
โอ้โห เป็นตัวอย่างเลยนะว่าเก็บหอมรอมริบ20 บาทต่อเดือนนี่ก็เก็บเงินได้เป็นหลักแสนเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีเหมือนกับตำบลโคกเจริญแบบนี้เนี่ยแหละค่ะป้าล่ำยืนยันแล้วนะคะร่วมกลุ่มกันแล้วก็ ป่ะถ้าเกิดหาเงินทุนไม่ได้เขียนมาเลยค่ะที่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีติดต่อมานะคะวันนี้ขอบคุณสาวสาวๆด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะลาพร้อมกับสาวๆกลุ่มนี้นะคะเดี๋ยวริชาจะขอ ลอกเรียนแบบอาชีพนี้เผื่อจะได้มีผ้ามัดหมี่ขายเขาบ้างนะคะลาไปแล้วทุกคนบ๊ายบายกล้องเลยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย